สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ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  สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนที่มาดูไลฟ์สดแล้วก็ย้อนหลังด้วยนะ แบบ ผมเพิ่งถึงบ้านเมื่อไม่กี่นาทีก่อน <coughs> ก็ ว่าต้องตื่นเลยหรือเปล่าเพราะมันสายแล้วเราแบบ อุ๊ย เรารอคนนั้นมา โปะอาจจะยังไม่ตื่นนะ อาจจะยังไม่ถึงเวลาที่เปโปะควรจะตื่นนะมั้ง เปโปะตื่นยังทุกคนนอน นอนรอเปโปะ แบบ stream มันกระตุกไหมครับทุกคน เอ้า
ว่าไง
อรุณสวัสดิ์เปโปะ
อรุณสวัสดิ์
อืมอืมฉันอะเห็นเธอใส่ไอ้นี่ปะเนี่ยฉันขอยี้ตาแบบ
ขยี้ตาซะ
ฉันรู้แล้วฉันก็เลยขยี้ตาเธอใจเย็น
ไม่เป็นไรไม่เปิดไฟ
ชอบที่มืดๆอะ โอ้หายนะ ไปฆ่ากันเปโปะ
อืม ได้ยินอะไรสักอย่างห้องเอไปเก็บผักห้องเอไปเก็บผักอะ
ฉันไม่ได้ยินเหมือนกันแต่ฉันรอเธอเลยไม่ลงไป
อ๋อ ไปไปไป อุ้ยทำไมเสียงในหัวฉันมันดังจังเลยนะ
ทำไมอะเธอได้ยินอะไรเหรอ
อ๋อเสียงมันกระทืบเท้าน่ะ
ฉันได้ยินเธอเหมือน อะไรอะไรเหมือนจะหงุดหงิดแต่เช้าเลยหรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะ อ๋อ โอ้โหไม่มีอะไร
ฉันเหมือนจะได้ยินเสียงในหัวเธอแบบประมาณว่าแบบใครเคาะประตูวะ
โอ้โห โอ้โหสองนี้
อ่ะ
อ๋อ
อืมอืม
อ่าเมื่อกี้พูดอะไรอะ reset กันเลยป่ะ
โอ้โห
ถ้าจะไม่ผิดมันเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ
ไปปอหิวอ่ะ
ใช่ เอาเหี้ยหนีกูไปเลย
ไม่
เอาอาหารไหม
เอา
อืมเอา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 
เอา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 
วันนี้ขอนำเสนอสปาเกตตี้หมึกดำเอา
นี่
ใส่อะไรไปอะทำไมมันม่วงงั้นอ่ะ
อุ้ยทำไม เออ
ก็หมึกของปลาหมึกไง
อ๋อนึกว่าใส่อาหารเจน
หยิบไปได้หยิบไปจากมือฉันได้เลย
อืม
เอา
แล้วก็
ไม่ใช่หมึกดำหรอก
ของฉันอะ
กินได้กินได้กินได้นี่นี่นี่
เก็บไม่ได้อ่ะ
คลิกที่ตัวฉัน
โอ้ thank you
เอาได้ไหม
ขอทางหน่อย ไม่เก็บ
เอาได้ไหม เอา
อะไร
อาหารนะเอาไหม
เอาก็ได้ แต่เต็มแล้ว
เอา
ไปดูที่สวนผักกันดีกว่าเผื่อเพื่อนยังอยู่ตรงนั้นนะ
ไปทำไม
ไม่ช่วยเพื่อนไม่ช่วยเพื่อน
ออกไปแบบ นั้นไปเลย เธออยู่ชมรมอะไรอ่ะ
ชมรม เออ คุณมีชมรมด้วยเหรอ
เอ้าเธอไม่มีชมรมอยู่เหรอ
อ้าว อ๋ออ๋อใช่ใช่ชมรมสายตรวจใช่เป็น
อยู่สายตรวจเหรอ
คนตรวจ ตรวจตราใช่แล้ว
ตรวจต้องเป่าไหม อ๋อ เอาเงียบใส่ฉันทำไมอ่ะ
เอาป่าเมื่อกี้คุยกับเสียงในหัวอยู่นิดนึง
อืมโอเค
อ่าเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ฉันบอกว่าตรวจต้องเป่าไหมอ่ะ
ไม่ คนละตรวจหรือเปล่า ระวังนะระวังลิฟต์นะ
ไปชั้นไหนอ่ะ
เอ้ยอันนี้คือลิฟต์เหรอ
ใช่
กูนึกว่าลิฟต์อยู่ด้านบน เพื่อนเก็บหมดแล้วหรือเปล่า
ไม่อยู่ น่าจะนะมันดูเงียบ
เพื่อนเก็บหมด
ใช่อรุณสวัสดิ์
เอ้ ย
อ่าเออ เพื่อน เพื่อนเก็บผักหมดแล้วใช่ไหมคะ
คุณว่าเก็บไปเยอะอยู่นะแต่จริงๆเหลือเวลาอยู่ไปเก็บเพิ่มก็ได้นะแต่ว่าฉันไม่ได้เอากล่องมาเนี่ยสิ
อ๋อ โอ้
ไม่ได้เอาอะไรไปเลย
จริงๆเก็บแค่นิดแค่หน่อยไปเติมก็ได้ละมั้งเหมือนวันนี้ว่า
อืม อ่า
ป้าจ่างจะเอาของมาเติมพอดีนะ
บ้าจ่าง
ป้าจ่างคืออะไรอ่ะ
อืม พนักงานเรียกว่าไงดีล่ะบุคลากรพิเศษของมหาลัยเราเนี่ย
โน โอเคอะ
อ่า เอาอะไรอ่ะจะเอาอะไรหรือเปล่าเอาเบอร์รี่ไหม
ไม่เอาอะ
เอา
อืมเอาอะไรที่ขาดเหรอเนาะ แต่ขาดอะไรกันเนาะ
ขาดความรัก
โนลืมถามด้วย
แหมอือหือ
อืมอืมจ้า
ทำเลยทีนี้ อืมเราต้องใช้อะไรแถวนี้ไหมเนาะ กาแฟก็เยอะแล้วเนาะ
ขาดมาละ
อืม
หึ
ขาดมาละ
มามาละ
อืม
คือ
มาละมาละกันหน่อย
อะไรนะ
อืม
มุกใช่มันแห้วเหรอ
เนี่ย
เอาเป็นว่าเราเก็บถั่วเหลืองลงไปสักหน่อยก็ไม่แย่นะ
<laughs> เก็บไงอะ ไม่เคยทำอะ เราต้องปลูกไหมอะ
ปลูก ถ้าไม่ปลูกโดนหักคะแนน
พอยัง
อ่ะเอาอีกก็ได้
เอ้า โดนเนี่ย อุ้ย ขอโทษ
อ่ะ
อันเผลอเอาไอ้นี่ยัดปากเธอเมื่อกี้
ว้าวมันก็ รสธรรมชาติ
ป่ะกันเถอะ
อะกลับ
อะไรนะ
ไม่ได้ล้างด้วยอะ <coughs> อุ้ย
ตัวเหี้ยอะไรล่ะ
เพื่อนห้องบีน่ะ คิดว่าเขาใส่ชุดเมดโดนบทลงโทษกันไง แต่ว่าเหมือนเราจะต้องจัดแจงเรื่องอันนี้ด้วยนี่นะว่าใครเป็น
พี่ชายเธอหรือเปล่าอะ
พี่ชายเธอดูน่าสงสารดีนะ
อ่า
เหมือนกระเทยเลย อันนั้นคือ
หมายความว่าไงนะ
ไม่ไหว
ทำไม
ไม่ไหว
feel แบบ
หางสีชมพูด้วยอะ
ฉัน ได้ถึง feel แบบ กระเทยเด็กหัดแต่งหน้า แล้ว ทาลิปกลอสผิดสีอ่ะแบบแต่งแบบ makeup no makeup แต่เลือกใส่ลิปสีชมพูเกินอะไรเงี้ย
ไม่อัพไม่อัพจะเลิก วิเปิดหลังด้วยอะ สั้นเชีย
โอ้ย
มันจะมีใครใส่ชุดโป๊กว่านี้ไหมเนี่ย
เนาะ คิดว่าน่าจะมีนะ
จะรั่วเลย
เยี่ยม เอาเป็นว่าอะไรอย่าจ้องนานดีกว่าเสียมารยาทเราไปกันดีกว่า
โอ้ยเสียวโอเค
เสียสายตา อือจะรั่วเลย นี่นี่นี่
อืม
อุ้มอุ้มแป๊บหนึ่งอุ้มแป๊บหนึ่ง
มันคือ feeling แบบว่าแต่งชุดแบบ makeup มันแต่งแบบ makeup no makeup แต่เลือกลิปสติกผิดสีแล้วก็ออกมาสีชมพูอ่ะ ฉันพูดจริงๆนะ
<laughs> อ่าเขาหัดแต่งหน้าแหละ
ก็เก๋ดีละมั้ง
อื
มาละ แต่ว่าอุ้มก่อนแล้ว
ว่าไงดันเต้
อ๋อจะไปเก็บผัก
เพื่อนไปเก็บผักกันแล้วหรือยังอะ
ยังเลย
อ้าว
เดี๋ยวฉันไถมันให้หมดเลย
โอเค เราก็ไปหยิบกล่องก็ได้นี่ จะได้ง่ายๆด้วย
เอาเข้าแถวตอนไหนอ่ะ อุ้ยอุ้ยชุดเมทเต็มเลย
แหมพี่นะขยี้ตาก่อน
ฉันมีอะไรถามอ่ะ
ว่าไง
คือแบบแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นเจ้านายเขาอ่ะ
อ้าวไม่ใช่เรารู้ตัวเองแล้วเหรอ
หมายถึงเขาอ่ะ
เออ
เราต้องเดินไปหาเขาแล้วบอกว่าจะเป็นเจ้านายของเธออย่างนี้เหรอ
ใช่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 แล้วนะ
ฮะ
โอเค
ไม่ใส่ชุดโรงเรียนเหรอ
คือ
ตาย
ตอยคิดถึงสุด
ขยี้ตาดูขยี้ตาเจ้านายเหมียว
แบบว่าฉันคุ้นๆว่าเรายังไม่ได้ประกาศแบบว่า คนที่ต้องรับใช้เลยเนาะ
อ๋อใช่เรายังไม่ได้ประกาศเจ้านายนี่ใช่ไหม
ยังไม่ได้ประกาศนะ
เอาประกาศเลย
แล้วต้องได้ประกาศได้แล้ว
ไม่ก็รอพูดในแถวก็ได้นะ
เดี๋ยวรอก็ได้จะใส่อะไรอ่ะ
ฮะ
ผ้าปิดตา
ผ้าปิดตาไง
มีข้าวไหมอะเซนโซฉันหิว
อ่านอะไร
ผ้าปิดตาเหรอ
ฉัน เธอก็รู้นี่เมื่อวาน
อ่า
ฉันหมด
ว่าไงว่างั้นแล้วกันนะ
แล้วอ่ะ ไม่มีขวด
ไม่มี makeup ก็เลยใส่ผ้าปิดตาเหรอ
ใช่ ฉันเดี๋ยวค่อยไปซื้อ makeup ใหม่ว่าแต่มีขวด
ฉันว่าก็เก๋
มีนะ
ขวดอยู่นี่น่ะอยู่นี่อยู่นี่
กลัว
ตื่นตื่น
ว่าแล้ว
ตื่นตื่นตื่นมาเข้าแถวได้แล้ว
ฉันต้อง
มามาตื่นตื่น ตื่นตื่นตื่
เสียงโคตรบูเลยตกใจ
น
เสียงก็แหบโอ้ยตาย ยังไม่ได้เอาอันนี้เก็บเลยอะ
โอ้ชีโร่ holy shit
เอาไปตามเพื่อนด้วยด้านล่าง
นี่นายนายอันนี้เก็บไหนอ่ะ
อะ
อันนี้เก็บไหน
ว่า
อันนี้เก็บไหน
อันไหนอะ อันนี้เหรอเก็บใส่ในนี้ก่อนก็ได้
โอเค
มึงเลิกกินป๊อปคอร์นสักทีดิ
โอ้ย โอ้ยหูระเบิดหูระเบิด
ไม่ดังไม่ดัง
กินอาหารที่ซื้อเลย
โอ้ยอะไรนะ
อาจารย์เข้าแถวทำไมอ่ะ
พวกมึงชอบเหรอ
เซฟกี่โมง
ไม่เหรอไม่เหรอ ไม่ใช่ว่า
เธอมองตาไม่กระพริบเลยทำไม
แปลก
โอ้ย
เอาไปตามเพื่อน
สองสีด้วย
เจ็บเจ็บ
ว้าย
ว้าว
ว้า
ถ้ายังไม่ออกการเดี๋ยวจะโดนดี
ว้าง
ฉันน่ารักใช่ไหม
ว่าอยู่
ฉันยังหล่ออยู่ใช่ไหม
ไม่ ไม่เลย
เธอเหมือนผู้หญิงเลยอะ
เออ
ว้าว
ไม่ฉันยังเป็น ซาเลียที่
โอ้ยโดนเต็มๆเลย
โอ้ยอยู่ตรงนี้ก็โดน
นั่นไง โบขาวนะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ย
บึ้มบ้ามบึ้มบ้ามไปมากกว่านี้
พออย่างนี้
คุณครบหรือยัง
ยัง
ก็รู้สึกว่าเป็นการใช้ชีวิตที่อ้อ
ว้า เหมือนกินข้าวไปแล้วมันค่อนข้างจะแบบ
อาจารย์คิดอะไรกูวะ
ฉันว่าอยู่ในเขตปลอดภัยแล้ว
ทำไมนายทีโพลแล้วคอเป็นงั้นน่ะ
ครบไปยังตรงนี้
กูไม่มีอาหารแล้ว
กูว่าอยู่ในเขตปลอดภัยแล้ว
เย้
ฉันพอมากเลยนะ
เขตปลอดภัยนี่มันเลโซนอะดิ
ก่อนที่มันจะมีลมหัวไปกู
เลี้ยงแถวเลี้ยงแถวห้องเอเลี้ยงแถวเลย
ห้องบี บี
ไม่ได้บูท
ห้องบี
แถวไหน อันไหนแถว อาจารย์เซเลียนอาจารย์เซเลียน กินไหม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 
อะไร
กินดูกินดู
แบบ ดีนะที่กูเตรียมมาเยอะ มึงเลิกยัดอาหารให้คนอื่นดิ
โอเคใช้ได้ใช้ได้ แม่มีหลายคนยังไม่ทำชุดเลยแหละ
เนียนเนียนอยู่อะ
นายเห็นตรงนู้นไหม
โอ้
เห็น
ข้างหลังอาจารย์คืออะไรอ่ะ
เช้าหรือยังอ่ะยังใช่ไหม
เหมือนอาจารย์จะบูชายันอะไรสักอย่างเลย
เผาศพใครสักคน
บางคนยังไม่ใส่ชุดมานะแบบนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ ยังไงก็ต้องกลับเข้าไปเปลี่ยนค่ะ เพราะว่าชุดได้ทำการส่งมอบไปหมดทุกคนแล้วค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
อ้าวยังไงเนี่ยมีคนไม่ใส่อีกคนหนึ่งสองสามใส่ชุดไปเวทด้วยกล้ากันเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ใส่ชุดไปเวทนะ
อาจารย์อย่าลืมรีตาด้วยนะคะอาจารย์
รีตากดกูรีตาแป๊บหนึง
ใครยังไม่ได้รีตาอย่าลืมรีเล่นครับเผื่อบางคนไม่เห็นกันนะ
กูรีจน
ขยี้ตาแรงๆสักรอบกันนะครับอย่าลืม
แต่ก็มี3คนนะที่ยังไม่ได้ใส่แต่ยังนะยังนะยัง
ต้องใส่เลยเหรอ
ไปเปลี่ยนในห้องน้ำนะไปเปลี่ยนห้องน้ำนะ
ไม่ต้องพูด
ผมต้องเข้าไป
ใช่กูบักไปแล้ว
อ๋อมันดีเลยดีเลย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ซากุระ
แดงก็นั่นแหละ
คนแย่แล้ว
ไม่เอ๊ะเป็นนะ
แย่แล้วเฮดีสกินระเบิด
เอ๊ะเกิดการคัดสรรทางธรรมชาติเหรอ
อะไรเหลือใคร
สัมภาษณ์ธรรมชาติ
เหลือ2คนเหลือ3คนไม่ใส่
มันจะใช่นะ
คัดสรรตามธรรมชาติ
หูดับ อุ้ย
ธรรมชาติคัดสรร
ฮะอะไรวะ
หูดับ
อ๋อ
แบบว่า
ก็จริง
ฉันไม่ได้ว่าอะไรนะเหมือนแมววิเชียรมากที่มันหน้าตาตากันเลย
แมววิเชียรมาก
โอเคลองเช็คหน่อยที่มาอีกคนละเริ่มจากห้องบีก่อนแล้วกันรอบนี้แล้วหน้าแปลก
ๆไม่ใช่หน้าครับ
พอดีว่าเขาไม่ได้แต่งหน้านะก็เลยเอาผ้าปิดตามาแปะไว้
อ๋อตาบูมไปโดนใครต่อยมา
ไปโดนใครต่อยมา
อ้าวอกหักอกหักรักตุ๊ด
อกหัก
อ๋ออย่างนี้เอง
นี่ก็ชนขอบโต๊ะ what the fuck ร้องไห้หนักขนาดนั้นเลย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะเริ่มนับจากห้องบีก่อนอ้าวนับ
2
6
7
นี่เป็นรอบ
10ใช่ บอก
12
อาจารย์ไหม
10อะไร10อะไร เออ
14ครับ หน้าดับว่ะ
คนต้องมี
หน้าดับว่ะ
ห้องนี้มาสี่คนเราไปมากันร้อยแล้วก็มี3-4 คนยังไม่ใส่ชุด
ผมเพิ่งขึ้นมา
อาจารย์นะ
ผมไม่ได้เล่นนะอาจารย์มันแพ้
อาจารย์
มาแล้วเหรอ
เดี๋ยวค่อยนะจะเช็คชื่อหรือว่าเช็คชื่อต้องตามมาตรฐานปกติที่ควรจะเป็นนับ
2ครับ 3ค่ะ
4ครับ
5
6ครับ
7
กูตบด้วยกุญแจเลย
9
10ครับ
11ครับ
12
13
ไม่
14
15
16
โอ้ยตายแล้ว
อ้าวทำไมห้องบีมาน้อยกว่าห้องเอ แบบนี้ต้องโดนทำโทษ
เยอะ
แต่เนื่องจากว่าวันนี้แต่งชุดพิเศษคงให้ลุกนั่งไม่ได้ฉะนั้นห้องเอช่วยคิดหน่อย
เต้นครับ
เต้น
เอาพี่สนามเหรอแน่ใจนะใส่ชุดแบบนี้
เป็นสายลับเราจะต้องทำงานว่าไงเหรอ
ฮะอะไรนะ
ไหน จะเดินมาไหน เอาพูด
อะไรนะเมื่อกี้กูไม่ได้ยินอะไรนะพูดไหนดิ
วิ่งรอบสนาม
ไปดิ เนื่องจากว่าลุกนั่งไม่ได้จะให้เป็นวิ่งรอบสนามแทนในระหว่างวิ่งให้พูดว่าโอ้ยชี้กูหลายดิโอ้ยชี้กูหลายดิมวยมวยวิ่งเฮ้ยเป็นผู้หญิงเฮ้ยอย่านอนสิครับโมงเออ
ไอ้โอ้ย
อ้าวไอ้คนไม่ใส่ชุดก็ต้องทำเหมือนกัน
สู้ๆนะ
แล้วฝ่ายจัดการคนที่ไม่ใส่ชุดด้วยแหละบางคนยังไม่ได้ชุดเลย
ครับอาจารย์ขออีกรอบได้หรือเปล่า
อาจารย์ผมเพิ่งมาอาจารย์
โอเค อ่ะถ้างั้นคนที่ยังไม่ใส่ที่อาจารย์เห็นตอนนี้จะมีหนึ่งอ๋ออันนี้เดี๋ยวค่อยอันนี้ใส่แล้ว1 2 3 3คนหลังอ่ะมายืนด้านหน้า
แมวเหมียวเหมียวแมว
คำถามได้อาจารย์อันนี้คืออะไรดิ
อ๋อเนื่องจากว่าพาลงบิดฉะนั้น เอาคนไหนดีเอามาตัวนี้ตัว
กูว่าแปลกๆกูว่าแปลกๆ
เข้าไป
โอ้โห ไอ้เหี้ยเหมือนคดีฆาตกรรมเลย
เผาไหมอ่ะ แม่ง
มันเหมือนการบูชายันนะ
กูว่าแล้ว
ลอง
อันนี้ล่าแม่มดเหรอครับ
Burn the witch
ทำไมมันร้อน
เยอะแมงลาแม่มดเลย
ชุดภายในเวลาที่จะหมดก็อยู่ได้ไป
ว้าว
ก็น่าจะมีเหลืออยู่นะมันก็
ตอนที่เดี๋ยวเริ่มวิ่งได้แล้วไป
ซาวน่าดีๆนี่เอง
คำถามครับต้องวิ่งไปทางไหนเลย
แบบซ้ายขวาตามชอบเลย
ไม่ที่เห็นค้างน่าจะกำลังงงอยู่ว่ามันต้องวิ่งไปทางไหน
โอเคตะโกนดังๆไม้64
อาจารย์ครับ อาจารย์ ผมอยากถามเลยหน่อย
พร้อมกัน
อาจารย์ห้องพยาบาลอยู่ไหนดิ โอ้
วิ่ง
10 รอบ
โอ้
ไป10 รอบต่อไป
โอ้ยชิกุนาเรโอ้ยชิกุนาเร
อาจารย์ไซเรียครับผมไม่ได้ยินเสียงคนอื่นเลยอ่ะไม่ได้เสียงคนอื่นเลยพูดแค่ไม่กี่คนเอง
อะไรล่ะ
ฉันไม่เห็นได้ยินเสียงเซจินเลย
เสียงหายอ่ะเสียงหาย
โอ้ยชิกุนาเรโอ้ยชิกุนาเร
ไหนไหนเซจิน
โอเอพิม โอ้ยชิกุนาเรโอ้ยชิกุนาเร
โอ้ย
โอเอโอเอพิม โอ้ยชิกุนาเรโอ้ยชิกุนาเร
กูไม่ได้ทำแต่กูยังอายเลย
โอเอโอเอพิม โอ้ยชิกุนาเรโอ้ยชิกุนาเร
หมดกันภาพลักษณ์
มันไม่เคย มันไม่เคย
หมดกันภาพลักษณ์
โอ้
มันตายยังวะน่ะ
ตาฉันจะระเบิดอะ
แม่งเอ้ย
อะไรนะ
จบนี้ขอชามะนาวโอ้ยชิกุนาเร
น้องเธอก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
ว่าแต่คนด้านในสุกยังเหรอครับ
ฉันไม่เห็นได้ยินเสียงแฝดสองคนเลย
โอ้ยชิกุนาเร
ให้พูดให้ดังๆหน่อยดิวะเป็นชายชาติทหารเปล่า
เอาขอโทษค่ะขอโทษ
ชายชาติทหารในชุดนั้น
คิดอะไรมาเฮ้ย
ตอนนี้เป็นเมฆไม่ใช่เหรออาจารย์ครับ เนื้อเขาสุกหรือยังนะ
ตอนนี้เงียบไปแล้วตอนนี้เงียบไปแล้ว
โอ้ยชิกุนาเร
ครับเพื่อนตายครับ
กูกลัวโรงเรียนนี้ เชื่อกูว่ากูได้โดน กูว่ากูได้โดนแน่เลยเฮีย ผมว่าสุกแล้ว
กันสองคนนะ
อย่าแผ่วอย่าแผ่วอย่าแผ่ว
โอ้โหสงสารว่ะ
กี่รอบกันแล้วเนี่ยฉันถามจริงเถอะ
ไม่ได้นับ
มีแต่โอ้ยชิกุนาเร
แล้วห้ารอบแล้ว
ประมาณรอบที่หก
กี่รอบแล้วนะ
เจ็ดปะ
ห้ารอบแล้ว
ห้ารอบแล้วห้าเองเหรอนี่ฉันยิงไปถึงยังไม่ได้แค่ห้าอีก
ชัวร์
ชัวร์
ไม่ได้แกล้ง
นับอยู่ นับอยู่
เพิ่งห้าเพิ่งห้า
โอเคโอเครอบห้าแล้วรอบห้าแล้วอันนี้รอบหก
ไหนเซจินเสียงอยู่ไหน
เสียงอย่าแผ่วเสียงอย่าแผ่ว
เสียง
สาร
นี่ถ้าเกิดเสียงแผ่วจะไม่นับนะ
โอ้โห
โอ้โห
รู้สึกกิจกรรมต่อไปจะแพ้ไม่ได้เลย
รู้สึกว่าแพ้ไม่ได้
ฉันไม่ไหวแล้วนะฉันจะรั่ว
ใช่ว่า
เนี่ยเดี๋ยวเพิ่มมาอีก3คนแล้วก็เพิ่มมาอีก3รอบ
เราห้ามแพ้นะไม่งั้นเราโดน
ถ้าเกิดว่าแพ้แล้วก็โดนล้างแค้นหนักแน่เลย
โอชิโกนาเร
พูดมาได้ยังไงเนี่ย
โมเอโมเอโมเอบีมโอชิโกนาเรโอชิ
แต่ก็กลัวจะโดนคืน
อ้าวตรงนี้ถ้าเอาสองคนนี้ยังไม่ยอมใส่อาจารย์จะให้พวกเราวิ่งต่อไปเรื่อย
อ๋อต้องรีบใส่เลย
ใส่เร็วใส่เร็วเสียงยาแผ่วเสียงยาแผ่ว
จะใส่ดิใส่ด้วยน้ำตา
อย่าแผ่วอย่าแผ่ว
ดังขึ้นอีกดังขึ้นอีก ไม่บูทปะวะ
ๆบูแล้ว
โอ้โหบูทชิบหายเลย โอ้ยกูไม่
ฉันเริ่มสงสารแล้วอ่ะเมื่อไหร่เขาจะเปลี่ยนชุดสักที
นั่นสิ
ถ้า
ฉันเริ่มแสลงหูเสียงเซจินแล้วอ่ะเงียบหน่อยได้ไหมอ่ะ
ฉันร้อนอ่ะ ฉันร้อนอ่ะฉันร้อนอ่ะ โอ้นี่ไงถือร่มถือร่มร้อนร้อน
ต้องไปเรื่อยๆยังเปลี่ยนชุดไม่หมด
เราต้องวิ่งหนี
ร้อนไหมร้อนไหม
เราต้องวิ่งจนกว่าเขาจะ
ไอ้จะเปลี่ยนชุดด้วยน้ำตาหรือเปลี่ยนชุดหรือเปลี่ยนชุดด้วยน้ำตา
วิ่งจนผมจะเหนื่อย
อย่าแค่พวกฉันนะไปแค่คนที่เปลี่ยนไม่ทันนะ
แล้ว
แค่ทางเอนะ
เปลี่ยนเสร็จยัง
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
จะเปลี่ยนด้วยน้ำตาหรือไง
เปลี่ยนแล้วนะครับ
อามิอามิฉันเห็น นายหน้าทับ
เปลี่ยนแล้วนะครับ ลองเช็ดลูกตาดูกันครับ
ตอนนี้มันแหลก
จะตาครับ
ลีตาครับลีตาลีตาด้วย
จังวะ
ชี้คุณน่ะเอ๊ะอุ๊อะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปีกลับมาต่อแถว
ดับไฟ
กลับมากลับมา
แล้วครบแล้วครบแล้ว
เอ้ย
เออทำไมตัวละครผมมันไม่เลย
ถ้ายังพูดอยู่อย่าได้วิ่งนะ
มึงไปวิ่งไหมไอสัตว์
สองคน
วิ่งไป
เนี่ย
ฉันไม่เหนื่อยเลยซากุระ
น้อยแต่ข้าม
อยากเตะปากมันจริงๆเลย
ทำไมไอ้เกมมัน
เอากลับเข้าแถว
เงียบไปเลย
ไปไป
แต่ว่าไปแมวเผานี่อร่อยไหมครับจาน
แมวเผา
กินก็เกรียมได้ที่แล้วเนี่ย โอเค ตามนั้นถือว่าเป็นบทลงโทษของห้องบีแล้วกันนะวันนี้ที่จะต้องแต่งแบบนี้ ทั้งวันจนกว่าจะเลิกเรียน ย้ำจนกว่าจะเลิกเรียน
ทนไว้ก่อนจนกว่าจะเลิกเรียนนะพรุ่งนี้สู้
แพ้นะชนะเรื่อยๆแล้วชนะ
นี่ฮาวา
สู้ๆนะ
ใช่ถ้าอย่างนั้นก่อนที่อาจารย์จะประกาศเรื่องคาบเรียนวันนี้งั้นเดี๋ยวให้หมิงขึ้นมาอธิบายมา
ก็ตามที่เราได้บอกไปเมื่อวานนะว่ามันจะไม่ได้มีแค่การแต่งชุดเมดหูแมวอย่างเดียวนะ ตามที่บอกไปว่าตัวลงโทษของ